こんにちは สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Travel ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็น Milky Around the World นะคะ และทริปนี้ที่มิวพาเพื่อนๆมาก็มิวก็อยู่กันที่เมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็ได้มาที่ หนึ่งในสถานที่ไฮไลท์นะคะ เมื่อเพื่อนๆมาที่ฮอกไกโดนะคะ นั่นก็คือเนินพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นรูปปั้นพระพุทธเจ้านะคะ สูงประมาณ สิบสาม เมตรนะคะ ด้วยสร้างด้วยหินเนาะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัน ตอนแรกๆเขาก็จะสร้างแค่แบบเป็นพระพุทธเจ้า แต่ตอนนี้ก็คือสร้างอุโมงค์ใหญ่นะคะ ให้เราเข้าไปเดินได้ เดินลอดใต้อุโมงค์นะคะ ก็จะแบบดูมีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น และนอกจากไฮไลท์ตรงนี้แล้วนะคะ นอกจากพระพุทธเจ้าก็คือนี่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือรูปปั้นโมอายนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จำลองมาจากเกาะอีสเตอร์ประเทศชิลีนะคะ ซึ่งหน้าตาก็น่ารักนะคะ เพราะว่าเป็นอันจำลองเนาะ ส่วนรอบๆนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ถ้ามาฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นดอกลาเวนเดอร์หมดเลย นะคะ ตอนนี้ที่มิวมาก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสี ก็เลยไม่มีลาเวนเดอร์แล้วนะคะ แต่ว่าก็คือท้องฟ้าสวยมากค่ะ เดี๋ยวไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่ก็คือในส่วนของอุโมงค์นะคะ ที่เดินลอดใต้ ก็ประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ ก็จะแบบ feel ก็คือจะแบบเหมือนมีความแบบยิ่งใหญ่อลังการ นี่ก็ภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ แล้วก็ น้องโมไอของเรานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสโตนเฮนจจำลองนั่นเองค่ะ ก็ยังมาด้วยนะคะ ถ้าของจริงต้องไปที่อังกฤษนะคะ ของจริงมันไม่ใช่สไตล์ มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของจำลอง ก็ดูเก๋ๆไปอีกแบบค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องกินนะคะ นั่นก็คือไอติมลาเวนเดอร์นั่นเองนะคะ นี่น่ากินมาก soft serve ค่ะ อืมคือดีอะค่ะ คือมันหอมนมนะคะ มี feel นมแล้วก็มีกลิ่นลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ สุดยอดค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็ได้พาเพื่อนๆมาถึงที่ Nikko Terrace นะคะ ซึ่งเป็นแบบหมู่บ้านเทพนิยายนะคะ น่ารักน่ารักอยู่ในป่า ก็คือเราจะมากันตอนเย็นๆนะคะ เพราะเขาจะเปิดไฟ ก็ข้างในนี้นะคะ ก็ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปได้ ข้างนอกนะคะ แต่ในร้านเขาไม่ให้ถ่ายรูป ก็จะเป็นหมู่บ้านพวกหัตถกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นงานแกะสลัก งานไม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้ ก็จะเป็นอารมณ์แบบอืมกระท่อมแบบนี้ ก็คือเราจะมากลางคืนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเปิดไฟ มีประมาณ สิบห้า หลังนะคะ เป็นกระท่อมไม้น่ารักน่ารัก นี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็จะแบบเหมือนเป็น trail เล็กๆ อย่างนี้ มีประมาณ สิบห้า หลังนะคะ Nikko Terrace ค่ะ เป็นงานฝีมือนะคะ ที่อยู่ในป่า เหมือนอารมณ์ สร้างกิมมิคขึ้นมาขายของอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมาก หมู่บ้านเทพนิยายค่ะ แต่ละร้านนะคะ ก็จะแบบมีความเป็นงานอาร์ต งานศิลปะของแต่ละอย่าง แต่เนื่องจากเราห้ามถ่ายรูปข้างในร้านนะคะ ถ่ายได้แต่รอบนอกเท่านั้น ตอนนี้นะคะ มิวก็ได้อยู่ที่ภูเขาคุโรดาเกะนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น cable car ที่เราจะไปขึ้น ขึ้นไปบนยอดเขานะคะ ก็จะใช้เวลาขึ้นยอดเขาประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ ก็จะมีเป็นรอบๆ ก็คือไปชมวิวกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติไดเซสึกังนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภูเขาคุรุดาเกะ ถ้าเกิดว่าช่วงฤดูหนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหิมะหมดเลยค่ะ เขาก็จะมาเล่นสกีกัน ส่วนนี้จะขึ้นมานี่เป็นจุดชมวิวนะคะ หรือว่าจะเดินเทรลก็ได้ค่ะข้างล่าง ก็อุทยานแห่งชาติที่นี่นะคะ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเปรียบเหมือนกับแบบเขาใหญ่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีจุดที่สูงที่สุดด้วย เหมือนดอยอินทนนท์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ระดับเกือบ สองพัน เมตรแล้วนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะเราก็มาอีกถึงจุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบ่อน้ำสีฟ้านั่นเองนะคะ เป็นบ่อน้ำที่สวยมาก โดยเฉพาะที่เราเห็นนี้นะคะ ก็คือมีแบบฟิลใบไม้เป็นสีด้วย อันนี้เดินมาจากที่จอดรถนิดเดียวเองนะคะ ก็จริงๆอันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นเขื่อนกั้นภูเขาไฟถล่มลงมานะคะ มันก็เลยแบบน้ำมันก็แบบมีสารอะไรสักอย่างค่ะ ที่ทำให้เป็นสีฟ้าอ่าขอต้อนรับสู่ซัปโปโรค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงแยกซูซูกิโน่นะคะซูซูกิโน่ และนี่ก็คือไฮไลท์ของเราก็คือป้ายนิกาของเรานั่นเองนะคะ แล้วตรงกันข้ามนี้นะคะ ก็คือตึกโคโคโนซูซูกิโน่นะคะ ซึ่งแบบก็ขายของมีหลายอย่าง มีร้าน เอ บี ซี มีไดโซะนะคะ ส่วนตรงนู่นตรงอันนี้เลย ดองกี้นะคะ ดองกี้ใหญ่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะที่นี่ก็จะดูเงียบกว่าที่โตเกียวเนาะ ดองกี้ค่ะ นี่คือเมกะดองกี้นะคะ ดองกี้ใหญ่ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ทานุกิโคจินะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆหนาวนะคะ ข้างล่างใต้ดินนี่ก็คือเป็นห้างหมดเลยเนาะ ยาวๆไปเลยค่ะตรงนี้ก็คือสวนโอโดริ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างบนนั่นก็คือตึกทีวีทาวเวอร์นั่นเอง เย้ ก็กลางคืนก็จะสวยแบบนี้นะคะ เวลามาถึงศาลเจ้าโดยทั่วไปส่วนใหญ่เราก็จะแบบ ล้างมือล้างบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไป อืมทุกคนพอแดดออกแล้วคือสวยมากเลยค่ะ เขามีพิธี คิดว่าวันนี้น่าจะแบบเป็นพิธีที่แบบเด็กๆอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีมาแบบว่า มาทำพิธีไหว้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่นี่เขาจะมี แบบเหมือนเป็นพิธีสมมติเด็กอายุครบเจ็ดขวบสิบสองขวบอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทำพิธีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หลังจากเดินเทรลนะคะเราก็ถัดมาเราก็จะมาที่สวนสัตว์กันก็คือมารุยาม่าซูนั่นเองนะคะ เราก็ซื้อตั๋วนะคะแปดร้อยเยนนี่ นี่เข้ามาแล้วก็เจอน้องนกฮูกนะ อ๋อ นกอินทรีนะคะตัวใหญ่มาก ลิงอูรังอูตัง อันนี้คือทางที่เราจะไปที่ โซจังเกนะคะซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติ ก็มาที่โจซังเกแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยว mission ของเราคือเราจะต้องเข้าไปในตรงสะพานแดงให้ได้ค่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มาถึงแล้วค่ะ สะพานแดงค่ะ สุดยอดมาก เย้ คือมันเป็นวิวสะพานแดงที่สวยมากนะคะ เพราะว่าสะพานสีแดงเนาะ แล้วก็รอบข้างเนี่ยค่ะ ใบไม้เหลืองหมดเลย คือสวยสุดๆไปเลยค่ะ ก็คือโชคดีมากว่าเรามาช่วงตอนนี้คือกลางเดือนพฤศ อ่า กลางเดือนตุลาเนาะ ปีนี้แบบ ใบไม้เป็นสีพอดีเป๊ะ สุดยอดมากนะคะ กับการมาที่ สะพานแดง โจซังเกนะคะ ซึ่งในนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ วิวนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ ที่มองขึ้นไปเห็นสะพานแดง อันนี้คือสถานี ซัปโปโร station ค่ะ ก็จะนั่ง เจ อาร์ ไปที่โอตารุกันนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็นั่งรถไฟนะคะ จะเข้าไปที่โอตารุก็คือจะผ่านทะเลด้วย มหาสมุทร อืม ตอนนี้นะคะ มิวก็ได้มาถึงที่โอตารุเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานั่งรถไฟมาจากเมืองซัปโปโรกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันค่ะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็แบบสา- สามารถเดินเที่ยวได้เอง ไม่ต้องนั่งรถก็ได้นะคะ ด้านขวามือนะคะ ของสถานีก็จะเป็นตลาดปลา แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเดินตรงมาจากสถานีเลยเนี่ย ก็จะตรงไปที่คลองนะคะ พอไปที่คลองเสร็จเลี้ยวขวาเลยค่ะ เต็มที่ค่ะ ที่นี่เดินได้ทุกอย่าง ก็จะมีมิวเซียม Music Box นะคะ แล้วก็ Hello Kitty Cafe นี่มาร้านเลอเตานะคะ ก็เป็นร้านชีสเค้กที่ดังมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นชีสเค้กนะคะ ที่แบบว่าโด่งดังมากนะคะ แล้วก็มีชูครีม แล้วก็จะมีทาร์ตด้วยนะคะ นี่ก็อยู่ในร้านนะคะ ร้านก็จะเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารัก อีกหนึ่งอันนะคะ ไอศครีม เป็นไอศครีมนม แล้วก็ชีส อืม ข้างหนึ่งนม ข้างหนึ่งชีส นมก็จะแบบไม่หวาน ชีสก็จะแบบมีความเค็มๆนิดหน่อย อืม เขาก็มีส่วนของซื้อของกลับบ้านด้วยนะคะ เป็นแบบขนมซื้อของกลับบ้านได้ที่นี่ จะมีแบบเป็นร้านเลอเตาเลยที่สำหรับ take away ค่ะ ก็จะแบบมีเวอร์ชั่นที่บ้านเราไม่มีเยอะมากเลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ชีสเค้ก และทุกที่จะต้องมีสิ่งนี้นะคะ น้องหมานั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินต่อมาจากคลองโอตารุทะลุมาถึงท่าเรือ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมหาสมุทรนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ว้าว อันนี้นั่งเรือชมคลองโอตารุกันค่ะก็นี่ก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ ช้อปปิ้ง ก็ไปเราไปลุยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น shopping street นะคะ ก็จะขายของขายแบบ handcraft เอ่ย แก้วเกิลอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ลงเป่าแก้ว ก็จะแบบร้าน souvenir อะไรเงี้ย น่ารักทั้งนั้นเลย น่ารักมากเลยนะคะเมืองนี้ ก็จะแบบมีความโบราณบวกทันสมัย modern ก็มีน้องสนุปปี้ด้วยค่ะ ข้างในก็จะแบบขายกล่องดนตรีต่างๆนะคะ มีทั้งหายาก Music Box Museum ด้านบนนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เหมือนแบบ รวบรวมสะสม กล่องดนตรีหายากนะคะ สำหรับทริปโอตารุนะคะ ก็จะเป็น one day trip นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถมาเองได้ง่ายๆเลยนะคะ นั่งรถไฟจาก hokkaido ออกมานะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็แนะนำว่าให้นั่งแบบเป็นรถไฟเร็วนะคะ ก็สามารถเดินได้ไม่ต้องนั่งรถนะคะ เดินเล่น ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นแบบเป็นงาน art มีโรงเป่าแก้ว มีกล่องพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี มี Kitty Museum แล้วก็ไปชมคลองโอตารุ ซึ่งจะนั่ง เรือก็ได้หรือว่าจะนั่งหรือว่าจะเดินเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็มีขึ้น cable car ขึ้นไปดูข้างบน ชมวิวค่ะ ซึ่งก็ต้องดูกับอากาศก่อนเนาะว่าวันนั้นอากาศเป็นยังไงค่ะที่นั่นก็จะมีของฝาก อย่างที่ เห็นนะคะว่าแบบก็จะเป็นของ ฝากประจำแบบเมือง hokkaido สัญลักษณ์ก็คือน้องนกหางยาวนะคะ ชื่ออะไรคิโนะ something ค่ะ มันชื่อยาวๆ แต่น้องน่ารักมากค่ะ น้องนกตัวขาวๆ ค่ะ แล้วก็ที่นั่นก็จะมีร้านปลาหมึกเนาะปลาหมึกที่ดังๆ แต่ว่ารอคิวนานมากค่ะ แล้วก็จะมีอาหารทะเลสดๆนะคะอ๋อแล้วก็ไปเดินเล่นตลาดปลา ซึ่งตลาดปลานี่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ออกจาก station ไปค่ะ และนี่ก็คือชิโตเซะค่ะ one day trip ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนยอดเขานะคะ ตอนนี้มิวอยู่ที่อาซาฮิยาม่า Memorial Park นะคะ ก็แบบเป็น ที่ จุดชมวิวจุดหนึ่งนะคะของ hokkaido ก็ถ้าเพื่อนๆขึ้นมานี่ก็สามารถเห็นวิว hokkaido ได้ หมดเลยนะคะ คือสวยมาก และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองฮอกไกโดนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่น่ารัก มีทั้งความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความเป็นเมือง แล้วก็ไม่ได้คนเยอะยุ่งวุ่นวายเหมือนกับแบบโตเกียวด้วย ก็แต่ละฤดูก็มีความสวยแตกต่างกันไปค่ะ แต่ถ้าใครชอบหิมะก็แนะนำเลยนะคะ ฮอกไกโดหิมะหนาแน่นมากค่ะ ในช่วงฤดูหนาวมาสกีและนี่ก็คือทริปฮอกไกโดของมิวนะคะ ซึ่งช่วงที่มิวมานี่ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ก็จะได้เห็นทั้งความงามทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความเป็น city ด้วยเมืองด้วยนะคะ จริงๆฮอกไกโดเป็นเกาะที่ใหญ่ แล้วก็แบบมีอะไรให้เที่ยวเยอะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมา feel แบบอืมที่แบบประทับใจมากๆ ก็อาจจะแบบฤดูหนาวไหม เพราะว่าที่เนี่ยก็คือจะมีหิมะเยอะมาก แต่ฤดูหนาวมันก็จะสวยแบบว่าอารมณ์ว่าหิมะเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะลุ้นว่าจะได้เที่ยวไหม เพราะบางทีถ้าหิมะตกหนักๆ แต่อย่างช่วงที่มิวมาคือใบไม้เปลี่ยนสีนี่ก็คือก็สวยนะคะ อากาศดีเย็นแล้วก็มีความแตกต่างความสวยงามทางธรรมชาติที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ฝากติดตามว่าครั้งหน้ามิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรนะคะ ถ้าอยากจะเที่ยวทริปพิเศษส่วนตัวก็ติดต่อ Bunique Luxury Travel มาได้นะคะเราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ Milky Lady บูรณาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ